ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในพุทธคุณ ในหัวข้อของอรหัง ซึ่งสาธยายมาแล้วในข้อที่หนึ่งคือเป็นผู้ไกลจากกิเลส ข้อที่สองทำลายข้าศึกคือกิเลส เพราะประพฤติแต่ความเสียหาย กำลังศึกษาร่วมกันในเรื่องของกิเลสสิบนะคะ อันประกอบด้วยโลภะกิเลส โทสะ โมหะ มานะ ทิฏฐิ วิจิกิจฉา และขณะนี้กำลังร่วมกันศึกษาต่อในเรื่องของถีนะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วถีนะนั้นจะประกอบร่วมกันกับมิทธะ แต่สามารถแยกกันเกิดได้อยู่แล้วค่ะ ถีนะหมายถึงความหดหู่ มิทธะคือความเคลิบเคลิ้ม หมายถึงอาการที่จิตเกิดความห่อเหี่ยว ท้อแท้ หมดหวัง และเศร้าซึม ง่วงเหงา หาวนอน เป็นเหตุให้เกิดความหมดอาลัย ความเกียจคร้าน ไม่กระตือรือร้น ปล่อยปละละเลยไปตามยถากรรม จัดเป็นนิวรณ์ คือเครื่องปิดกั้นขัดขวางมิให้บรรลุถึงสมาธิ และปิดกั้นสมาธิมิให้เข้าถึงจิตค่ะ ถีนมิทธานั้นเกิดขึ้นในเวลาก่อนหรือหลังความหลับแก่พระเสกขะและปุถุชนทั้งหลาย ก็หมายถึงว่าพวกเราหากยังเป็นปุถุชนอยู่นะคะ รวมทั้งไม่ถึงความเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ยังมีถีนะและมิทธาเกิดควบคู่กันไปได้ และเกิดในขณะก่อนหลับ ส่วนการกำจัดนั้นสามารถกำจัดนิวรณ์ตัวนี้ได้ด้วยอรหัตตมรรคอย่างตัดขาดแล้ว แต่การอยู่ในภวังค์ของพระอรหันต์ทั้งหลายนั้น ย่อมมีด้วยความทุรพลแห่งกาย คือกายเกิดความเหนื่อยล้า หรือท่านใช้คำว่ากายเกิดธุลี เมื่อภวังค์นั้นไม่ระคนด้วยอารมณ์อื่นเป็นไปอยู่ค่ะ พระอรหันต์นั้นจึงไม่มีการง่วงนะคะ ถีนะคือถีนะเจตสิกที่ในอกุศลสสังขาริกจิตห้าดวงค่ะ ที่เราศึกษากันไปแล้วนะคะ คือโลภะสสังขาริกสี่ดวงที่ประกอบด้วยทิฏฐิสองดวง ไม่ประกอบด้วยทิฏฐิสองดวง รวมเป็นสี่ดวงของโลภะสสังขาริก ก็คือต้องมีการชักชวนให้เกิดขึ้น และโทสะสสังขาริกหนึ่งดวงค่ะ ในข้อที่แปดของกิเลสสิบนะคะ คืออุทธัจจะ คืออุทธัจจะเจตสิกที่ในอกุศลจิตสิบสองดวง อุทธัจจะนั้นเป็นหนึ่งในโมหะเจตสิกซึ่งมีอยู่สี่ดวงใช่ไหมคะ โมหะเจตสิกนั้นมีสี่ดวงคือโมหะอหิริกะอโนตตปะและมีอุทธัจจะเป็นดวงหนึ่งในโมหะเจตสิกทั้งสี่ดวงนั้น ซึ่งหมายถึงว่าเป็นภาวะของธรรมะที่มีความฟุ้งซ่าน ความเดือดร้อนใจในอกุศลที่ตนเคยทำไว้ก่อนแล้ว เช่นการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การเคยด่าว่าผู้อื่นเอาไว้ เหล่านี้เป็นต้นก็คือทุจริตทางกายวาจาหรือทางใจก็แล้วแต่นะคะ ที่เคยทำไว้แล้ว ก็ทำให้เกิดความฟุ้งซ่าน หรือกุศลที่ปรารถนาจะทำแต่ไม่ได้ทำ ก็อาจจะเป็นปัจจัยให้เกิดความฟุ้งซ่าน ว่าทำไมเราถึงไม่ทำ ขณะนี้ไม่มีโอกาสแล้ว อยากจะทำก็เลยไม่ได้ทำเหล่านี้เป็นต้น ก็นั่งฟุ้งซ่านไปนั้นก็คือเป็นไปในอกุศลจิตทั้งสิบสองดวง ดวงใดดวงหนึ่งที่เกิดขึ้นในขณะนั้นๆค่ะ อุทธัจจะนั้นจึงมีลักษณะคือมีความไม่เข้าไปสงบ เป็นลักษณะ มีความไม่ตั้งมั่นเป็นกิจ มีความพล่านไปเป็นอาการปรากฏ มีอโยนิโสมนสิการเป็นเหตุใกล้ อุทธัจจะนั้นเหมือนน้ำกระเพื่อม เพราะลมพัดหรือขี้เถ้าฟุ้งกระจาย เพราะการกระทบของแผ่นหิน มีการไม่ตั้งมั่นเหมือนธงพลิ้วไปเพราะลมพัด มีการพล่านไปคือหมุนไปในอารมณ์ต่างๆ เป็นอาการปรากฏ มีความไม่สงบคือการทำใจโดยไม่แยบคายเป็นเหตุใกล้ ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นแค่สังขารธรรมฝ่ายอกุศลนั่นเองหากเราเข้าใจในทุกขอริยสัจแล้ว เราก็ต้องปรุงแต่งและรู้ได้ว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อมีเกิดขึ้นแล้วก็ต้องมีดับไป หากเราคอยสังเกตก็จะเห็นความปรากฏและความดับไป ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องเข้าไปศึกษาเรียนรู้ ไม่ใช่ไปคิดเดือดร้อนรำคาญใจไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นการศึกษานั้นจึงเป็นเรื่องที่ต้องเข้าไปกระทำกิจให้ถูกต้องค่ะ ว่าอะไรคืออะไรแม้อกุศลก็เป็นสังขารธรรมที่ต้องอาศัยปัจจัยปรุงแต่ง สัมมาทิฏฐินั้นจึงต้องเป็นหัวหน้าแห่งกุศลธรรมทั้งปวง ที่ต้องเข้าไปกำหนดรู้ว่าสังขารธรรมไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกุศลหรือฝ่ายอกุศลก็ตาม มันมีลักษณะก็คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่สามารถควบคุมได้ แต่เข้าไปกำหนดรู้ความเป็นเหตุเป็นปัจจัย จึงจะรู้ชัดว่าเมื่อเกิดแล้วก็ตั้งอยู่แค่ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นแล้วก็ดับไปนะคะ มันมีความเสมอกันด้วยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั่นละค่ะ ไม่ว่าฝ่ายดีหรือฝ่ายชั่ว จึงต้องเข้าไปรู้ชัดให้ได้ว่าเป็นอย่างนี้ในสังขารธรรมทั้งปวง ในลำดับต่อมาคือข้อเก้าอหิริกะ ซึ่งก็เป็นธรรมะอีกนั่นแหละ เป็นเจตสิกที่เป็นฝ่ายอกุศล อหิริกะนั้นคือความไม่ละอาย คือความไม่รังเกียจบาป มีความไม่รังเกียจบาปทั้งทางกายวาจาและใจเป็นลักษณะ มีการทำบาปเป็นกิจ มีการไม่ถอยจากบาปเป็นผลปรากฏ มีความไม่เคารพในตนเป็นเหตุใกล้ จึงกล้าคิดชั่ว จึงกล้าทำชั่วทั้งกายวาจาและใจค่ะ ซึ่งดังมีในชาดกใช่ไหมคะ นางอมราวดี ซึ่งพระโพธิสัตว์นั้นได้ทดลองใจ นางคิดว่า แม้คนในบ้านไม่รู้ แม้เทวดาไม่เห็น แต่ตัวเรานั้นรู้ นางจึงเป็นผู้ที่มีหิริมาก นั้นก็คือเป็นผู้ที่ไม่กล้ากระทำบาป เพราะรู้ว่าไม่มีใครรู้ก็จริง แต่ตัวเรานั้นแหละรู้ ส่วนอโนตตปะนั้นก็คือธรรมะที่ไม่สะดุ้งกลัวในกายทุจริต วจีทุจริตและมโนทุจริตเป็นต้น มีลักษณะไม่สะดุ้งกลัวต่อบาปเป็นลักษณะ มีการทำบาปเป็นกิจ มีการไม่ท้อถอยเป็นผลปรากฏ มีความไม่เคารพในผู้อื่นเป็นเหตุใกล้ เมื่อไม่มีหิริแล้ว มีอหิริกะแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็เพิ่มพูนขึ้นมา แม้ภายนอกก็ไม่หวั่นไหว ไม่เกรงใจ ไม่หวั่นกลัว กับผลที่จะได้รับจากทุจริตค่ะ จึงเป็นลักษณะของอโนตตปะ อหิริกะมีการไม่เกลียดทุจริต มีการทุจริตเป็นต้น เหมือนอะไร เหมือนสุกรบ้าน ไม่เกลียดคูดก็คืออุจจาระ แต่อโนตตปะนั้นมีความไม่เกรงกลัวต่อกายทุจริตเป็นต้นนั้น เหมือนตั๊กแตนไม่กลัวไฟค่ะ เพราะฉะนั้นพระโบราณอาจารย์จึงกล่าวว่าบุคคลผู้ไม่มีหิริย่อมไม่เกลียดบาปเหมือนสุกร ไม่เกลียดคูด บุคคลผู้ไม่มีโอตตัปปะ ย่อมไม่กลัวบาปเหมือนตั๊กแตนไม่กลัวไฟ ซึ่งเราก็เห็นกันอยู่บ่อยๆใช่ไหมคะว่าตั๊กแตนหรือแมลงเม่าวิ่งเข้ากองไฟเพราะอะไรเพราะมันไม่กลัวนั่นเองมันไม่เคยคิดว่าสิ่งนั้นคือบาปสิ่งนั้นคือสิ่งที่จะทำลายบุคคลที่มีอหิริกะและอโนตตปะ ก็เช่นกันค่ะไม่มีความละอายภายใน และไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรมเหล่านั้น จึงกล้ากระทำบาปลงไปค่ะในพุทธคุณข้อที่สามในความหมายของคำว่าอรหังนั้นก็คือทำลายซี่กรรมแห่งสังสารจักรนั้นก็คืออภิสังขารอันมีปุญญาภิสังขารเป็นต้นอภิสังขารคืออะไรก็คือสภาพที่ปรุงแต่งผลแห่งการกระทำของบุคคลค่ะ เจตนาที่เป็นตัวการในการทำกรรมมีสามอย่างค่ะคือหนึ่งปุญญาภิสังขารก็คืออภิสังขารที่เป็นบุญ เป็นบุญทุกประการนั่นเองนะคะส่วนอีกข้อหนึ่งก็คืออปุญญาภิสังขารอภิสังขารที่เป็นปฏิปักษ์ต่อบุญนั้นก็คือบาปทั้งหลายสามอเนนชาภิสังขารคืออภิสังขารที่เป็นอเนนชา คือกุศลเจตนาที่เป็นอรูปาวจรสี่ประการนะคะก็คือฌานหนึ่งสองสามสี่นั่นละค่ะเรียกง่ายๆว่าในอภิสังขารสามคือหนึ่งเป็นเรื่องของบุญสองเป็นเรื่องของบาปสามเป็นเรื่องของการเจริญฌานค่ะ พระองค์นั้นสิ้นแล้วทั้งบุญและบาปจึงเป็นผู้ทำลายซี่กรรมแห่งสังสารจักรค่ะ ที่เป็นไปในกิเลสวัฏกรรมวัฏและวิปากวัฏค่ะในข้อสี่เป็นผู้ควรต่อการบูชาด้วยปัจจัยสี่และสักการะเป็นต้นการบูชาบุคคลใดจะเสมอด้วยพระพุทธเจ้าย่อมไม่มีนะคะในแง่ของบุคคลเพราะเป็นผู้บริสุทธิ์หมดจดและเป็นผู้เลิศในโลกสามคุณหาประมาณไม่ได้คิดไม่ได้ว่ามีคุณเยี่ยงใดแม้พระพุทธเจ้าด้วยกันเองจะสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าด้วยกันเองโดยไม่กล่าวพระธรรมหมวดอื่นๆเลย ก็กล่าวไม่หมดตลอดกับนั้นนะคะในข้อห้าไม่มีความลับในการกระทำบาป ซึ่งต่างจากชนผู้มีกิเลสทั้งหลายนะคะอย่างเราถ้าไม่มีใครเห็นในการกระทำบาปทั้งหลายทางกายบ้างทางวาจาบ้างซึ่งไม่มีความละอายนั่นละค่ะเพราะมีอหิริกะและอโนตตปะเราจึงเป็นผู้ยังทำบาปอยู่แต่พระองค์นั้นเป็นผู้สิ้นแล้วทั้งบุญและบาปจึงเป็นผู้ที่ปราศจากกิเลสมลทินไม่ทำบาปแม้ในที่ลับค่ะ ข้อหกความเป็นผู้ไกลจากผู้ไม่ได้อบรมกาย ศีล จิต ปัญญา และผู้ไม่ได้ละราคะเป็นต้น ผู้ไม่ฉลาดในธรรม ไม่ได้รับการแนะนำในธรรม ไม่ได้เห็นธรรมะของพระอริยเจ้า ปฏิบัติผิดและไม่ได้ปฏิบัติชอบ ทรงเป็นผู้อยู่ไกลจากชนเหล่านั้น เป็นไงคะข้อนี้ ตกลงเราเป็นผู้อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลกับพระองค์คะ ถ้าเราอบรมกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม ด้วยปัญญาโดยมีสัมมาทิฏฐินำหน้า รู้ชัดว่าขณะนี้เป็นการหมุนไปของกุศลธรรมนะ ไม่มีเราอยู่ตรงไหน แต่สัมมาทิฏฐินั้นแหละเป็นผู้นำไป และทำให้มีการตรึกตรองไปในธรรมขณะที่ฟังร่วมกันไปนี้ และนั้นหมายถึงว่าเป็นการปรุงแต่งขันธ์ห้าที่เป็นฝ่ายกุศลเท่านั้นเอง และไม่มีใครเป็นผู้ปรุงค่ะ เนื่องจากมีเหตุปัจจัยเฉพาะเฉพาะลงไป เช่นมีโยนิโสมนสิการเป็นต้น อันเกิดจากปรโตโฆสะคือการได้ศึกษาพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทำให้มีความใส่ใจ และเป็นผู้มีการตั้งมั่นในกุศลธรรม มีปัญญาดีในการศึกษาและใคร่ครวญตามเพื่อน้อมนำไปปฏิบัติ นั่นแหละค่ะคือผู้อยู่ใกล้พระองค์ เราจึงต้องฝึกให้อยู่ใกล้พระองค์นะคะ ใกล้พระธรรมคำสอนมากเพียงไร เราจึงเป็นผู้อยู่ใกล้พระบรมศาสดาค่ะ ข้อเจ็ดทรงเป็นผู้อยู่ไกลผู้ได้อบรมกายศีลจิตปัญญาและผู้ละราคะเป็นต้นผู้ฉลาดในธรรมได้รับการแนะนำในธรรมเห็นธรรมะของพระอริยเจ้าและปฏิบัติชอบทรงเป็นผู้อยู่ใกล้ต่อชนเหล่านั้น ตรงกันกับคำที่พระองค์ตรัสไว้ใช่ไหมคะว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตเพราะฉะนั้นเมื่อเราประพฤติในธรรมพระองค์จึงเห็นเราอยู่เช่นกันค่ะข้อแปดทรงละบาปธรรมบาปธรรมทั้งหลายมีราคะเป็นต้นเมื่อเกิดขึ้นย่อมนำมาซึ่งความเสียหายในทิฏฐธรรมและสัมปรายภพและเป็นข้าศึกต่อปฏิปทาให้สัตว์ถึงพระนิพพานค่ะ บาปธรรมที่ร้ายกาจที่สุดก็คือมิจฉาทิฏฐินั้นจึงเป็นเรื่องที่เราต้องใส่ใจและซักถามตัวเองอยู่บ่อยๆใช่ไหมคะว่าใครกำลังฟังใครกำลังตรึกตรองใคร่ครวญพระธรรมเหล่านี้ใครเป็นผู้ฟังใครเป็นผู้ปฏิบัติตกลงมีเราไหม มีผู้หญิงมีผู้ชาย มีคนนั้นมีคนนี้หรือเปล่า ที่กำลังเจริญกุศล หรือกำลังทำอกุศลใช่ไหมคะ แท้ที่จริงก็คือการหมุนไปของขันธ์ห้าเท่านั้นเอง เป็นความสืบต่อกันไป เมื่อยังไม่ถึงที่สุดแห่งภพ ด้วยอนุปาทาปรินิพพานค่ะ เราเมื่อค่อยๆศึกษาจึงต้องใส่ความเห็นถูกเข้าไปให้มากที่สุดนะคะ คอยซักถามตนเองอยู่เสมอ ในเรื่องเหล่านี้เราถึงจะค่อยๆพ้นจากบาปกรรม คือมิจฉาทิฏฐิ ซึ่งแน่นอนว่าเหตุไกลของมิจฉาทิฏฐิก็คือปรโตโคสะ การฟังมาจากผู้อื่น ซึ่งกล่าวผิดจากพระธรรมคำสอนนะคะ ไม่รู้บุญ ไม่รู้บาป โมหะที่ปกปิดความจริงมีอยู่แล้ว เป็นอาจารย์คอยสอนเรามาตลอดในสังสารวัฏ น้อยครั้งนักที่จะเป็นลูกศิษย์ จึงกระทำต่อได้อย่างรวดเร็วค่ะ เพราะอโยนิโสมนสิการนั่นเอง ข้อเก้า ทรงเป็นผู้อันท่านผู้รู้ทั้งหลาย ไม่ละเว้น พระอรหันตขีณาสพ พระเสกขะทั้งหลาย และบุคคลผู้มีประโยคะอันบริสุทธิ์ มีอัธยาศัยงาม ถึงพร้อมด้วยคุณ มีศรัทธาศีลและสุตตะเป็นต้น ถ้าเหล่านั้นไม่พึงละเว้น ไม่พึงสละรอบ ซึ่งพระผู้มีพระภาค และพระผู้มีพระภาคก็ไม่ทรงละเว้น ไม่พึงสละรอบ ซึ่งพระผู้มีพระภาค และพระผู้มีพระภาคก็ไม่ทรงละเว้น ไม่ทรงสละรอบ ซึ่งบุคคลเหล่านั้น ขออัญเชิญ เรื่องของสุตตะจากท่านพระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโต ดังนี้ค่ะ สุตตะนั้นแปลตามศัพท์ก็ว่า ความรู้ที่เกิดจากการสดับรับฟัง คือสิ่งที่ได้เล่าเรียนศึกษา ได้อ่านแล้ว ก็ได้ติดตามสดับรับฟังต่างๆ การสะสมความรู้เหล่านั้นไว้ อย่างนี้เรียกว่าสุตตะ สุตตะนี้เป็นธรรมะที่เกื้อกูลแก่หลักความเจริญข้ออื่นๆทั้งหมด ท่านผู้มีศรัทธาอยู่แล้ว เมื่อได้สดับคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้เรียนรู้มากขึ้น ก็ทำให้ศรัทธายิ่งมั่นคงเพิ่มพูนขึ้น มีความประพฤติดีงาม เมื่อได้เล่าเรียนศึกษาได้อ่านได้เข้าใจ ก็ทำให้ประพฤติปฏิบัติได้ถูกต้องยิ่งขึ้น และก็สามารถที่จะฝึกฝนตนในทางความประพฤตินั้นให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นได้ ในด้านจาคะก็เช่นเดียวกัน ผู้มีสุตตะได้เรียนรู้ได้สดับรับฟัง เมื่อเพิ่มพูนศรัทธาก็เพิ่มพูนจาคะไปด้วย มีความเสียสละและก็รู้ว่าควรจะบริจาคควรจะสละในเรื่องอะไร รู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะไม่สมไม่ควรบริจาคไม่ควรสละ ควรสละให้กับที่ใดจึงจะเกิดประโยชน์มาก สุตตะก็ช่วยได้ทั้งนั้น ข้อสุดท้ายคือปัญญาเกิดขึ้น มักอาศัยสุตตะคืออาศัยความรู้ที่ได้เล่าเรียนได้สดับตรับฟัง ยิ่งเข้าใจสิ่งใดเล่าเรียนมากขึ้นเท่าไหร่ก็ตาม ปัญญาก็ยิ่งเพิ่มพูนเท่านั้น ก็คือสิ่งที่ได้สดับตรับฟังมานี้เอง เราเข้าใจในสิ่งนั้นๆตอนแรก สุตตะก็เป็นเหมือนความรู้ของผู้อื่น พอได้พิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองแล้ว ก็จะกลายเป็นความรู้ของตัวเราเอง ความรู้ที่ยังเป็นของผู้อื่นก็เป็นสุตตะ พอเป็นความรู้ที่เกิดขึ้นในตัวเรา ก็กลายเป็นปัญญาขึ้น สุตตะก็เป็นสิ่งที่เกื้อกูลเป็นทางมาของปัญญา สุตตะนี้เป็นธรรมะที่มีคุณประโยชน์มาก อย่างไรก็ตาม สำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรมนั้นก็จะต้องมีการเลือกเฟ้น สุตตะคือสิ่งที่ได้สดับฟังมา ก็อาจจะมีการเลือกว่าสิ่งใดเหมาะกับตนที่จะประพฤติปฏิบัติ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ที่จะทำกรรมฐาน เรียนกรรมฐานก็ต้องเลือกเอาสิ่งที่เหมาะกับตน นั้นก็คือต้องเลือกเฟ้นสุตตะ แล้วก็เจาะจงเอาในส่วนนั้นที่เหมาะกับตน นำไปปฏิบัติ ทำให้กรรมฐานนั้นเจริญก้าวหน้า ก็ขอให้เรานั้นได้รู้จักเลือกสรรกรรมฐานเพื่อกระทำที่สุดทุกข์ให้ได้ค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลัน ในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ